สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ SomchaiDIY วิดีโอในวันนี้เรามาทำความเข้าใจการทำงานของหน้ากากเชื่อมแบบออโต้แบบที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ปุ่มต่างๆเหล่านี้หน้าที่การทำงานคืออะไร เมื่อไหร่ที่เราต้องปรับปุ่มพวกนี้และเราปรับอย่างไร หน้ากากออโต้คือหน้ากากที่เปลี่ยน กระจกที่เป็นกระจกใสเนี่ยให้เป็นกระจกทึบนะครับ คือกระจกดำแต่ว่าแสงยังยังส่องมาได้ จะมีตัวเซ็นเซอร์เป็นตัวรับแสงสองจุดนะครับ บางรุ่นอาจจะมีสี่จุด แล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับมันก็คือเป็นเป็นผลึกเหลวที่สามารถเปลี่ยนเมื่อ ถูกสั่งจากเซ็นเซอร์จากวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้เปลี่ยนเป็นกระจกสีดำ เอาละครับ ทีนี้ก็มาดูว่า เวลาเราใช้งานใช้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นตรงนี้นะครับก็คือเหมือนกับหมวกที่เวลาเราสวมเดินตรวจงานภาคสนามนะครับ งานก่อสร้างต่างๆทั่วไปก็คือปรับให้กระชับกับศีรษะ คือถ้าหลวมเกินไปเราหมุนเนี่ยมันก็มันก็คลอนนะครับ ก็ใช้วิธีหมุนตรงนี้นะกดกดลงไปก่อนหมุน แล้วก็มันก็จะปรับเข้านะครับทำให้เราใส่แล้วกระชับ แต่ถ้าแน่นเกินไปก็เจ็บก็ก็ปรับให้เราเหมาะสม ส่วนตรงนี้ข้างบนข้างบนก็ปรับได้ด้วยนะครับ คือเราสามารถที่จะ ปลด ปลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงดึงออกดึงเข้านะครับ มีไว้ทำไมก็คือ ถ้าเราเอาเข้าเนี่ยจะทำให้ อ่าส่วนที่เป็นกระจกเนี่ยครับสูงขึ้น แต่ถ้าเราเอาออก มันจะทำให้ส่วนที่เป็นกระจกต่ำลงนะครับ ก็คือเราต้องปรับให้อ่า ช่องมองเนี่ยอยู่ในช่องที่เรามองได้สะดวกนะครับ ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป ต่อมานะครับก็คือ ปุ่มตรงนี้นะครับ มีไว้ ทำหน้าที่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ทำให้มันค้างเวลาเราดันขึ้นนะครับ สวมแบบนี้ นี่ครับ แต่ถ้าเราปล่อยมันจะตกใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะต้องปรับ หมุนเข้าไปทั้งสองด้านนะครับ นี่เพื่อที่จะให้มันล็อกค้างอยู่นะครับ เวลาเราต้องการที่จะ หยุดเชื่อมแล้วต้องการที่จะดูชิ้นงานนะครับ ดู สิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็ให้ค้างอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า มันยังสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนระยะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะฮะ ปรับเปลี่ยนระยะ ของกระจกเนี่ยให้อยู่ห่างจากสายตาเราระดับไหนนะครับ ก็คือ ถ้าเราเลื่อน ด้านในสุดเนี่ย มันจะทำให้กระจกเข้ามาหาสายตาเรานะครับทำให้มุมมองเรากว้างขึ้นแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้จมูกมากเกินไป ถ้าเราเลื่อนถอยนะครับมันก็อยู่ห่างจากจมูกก็จริงแต่ว่ามุมเนี่ยมันจะแคบลงนะครับก็ปรับตามความเหมาะสม ของอ่าศีรษะของความถนัดแต่ละคนนะครับ วิธีการปรับเราต้องคลายออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลื่อน เราเลื่อนได้นะครับนี่เลื่อนมาทางข้างหลัง อ่าและนี่ก็คือเลื่อนไปด้านหน้านะครับก็ทำให้ระยะของกระจกนะครับอยู่อยู่ใกล้ ใกล้ตาเรามากขึ้นนะครับ แต่ว่าบางคนที่จมูกโด่งก็อาจจะชนจมูกนะครับผมจะปรับไว้ตรงกลางของผมพอดีที่อยู่ตรงกลางนะครับปุ่มตรงนี้เนี่ยจะมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ว่าไกล ก็หมายถึงการเจียเหล็กนะครับแล้วก็เบอร์ตั้งแต่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับเบอร์ตัวเลขที่บอกนะครับก็เป็นตัวเลขที่เป็น ระดับความมืด หรือว่าความดำของกระจกเพื่อความง่ายในการถ่ายทำนะครับ ผมจะถอด ส่วนที่เป็น ที่เป็นสายรัดออกนะครับ นี่ครับ ปุ่มแรกที่เล็กๆตรงนี้นะครับมันเป็นปุ่มเทสนะครับผมเอาไฟฉายส่องจากด้านนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดผมกดกดปุ่มกดปุ่มที่เขียนว่าเทส ปุ่มนี้นะครับผมกดนะครับเมื่อผมกดเนี่ย ผมจะไม่เห็นไฟฉายคือจะเห็นไส้หลอดเล็กๆนะครับ ก็คือเป็นการเทส โดยที่เราไม่ต้องเชื่อมจริงแต่เรากดดูว่าทำงานหรือเปล่านะครับนี่ครับ หน้ากากเชื่อม Auto นะครับในขณะที่ยังไม่ได้เชื่อมเนี่ยจะเห็นว่าใสแต่ก็ไม่เชิงใสทีเดียวนะครับจะออกเป็นสีเขียวอ่อนนิดๆนะครับแต่ก็ยังเห็นได้ชัดนะครับเห็นมือผมเห็น ปากคีบลวดเชื่อมนะครับได้ชัดเจนแล้วก็มองหาแนวที่จะเชื่อมนะครับ ได้ชัดเจนทีนี้พอผมเชื่อมลงไปนะครับ ผมเชื่อมหน้ากากก็จะเปลี่ยนเป็นกระจกดำทันทีนะครับส่วนจะดำมืดแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับ ตัวปรับด้าน ซ้ายมือ เวลาเราเจียแสงของการเจียเหล็กจะทำให้หน้ากาก ติดติดดับๆนะครับเพราะฉะนั้นพอเราบิดไปตำแหน่งกลายเนี่ยก็คือเป็นการล็อกหน้ากากว่าไม่ให้เปลี่ยนไปเป็นกระจกดำนะครับเวลาเราเจียเหล็กก็ใช้งานได้ด้วยถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นกระจกที่มืดมืดมากขึ้นมากขึ้นนะครับจะเชื่อมให้ดูครับ ที่ตำแหน่งนี้จะเห็นได้ว่าแสงที่เรามองผ่านกระจก ถึงแม้มันเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็ตามนะครับ แต่มันจ้าเกินไปจ้าจนเราไม่เห็นบ่อหลอมละลายของน้ำเหล็ก ทำให้เราเล็งหรือว่าเรากะระยะลวดเชื่อมได้ยากนะครับ ทีนี้ผมลองปรับมาในปุ่มที่มืดสุดนะครับ หมุนไป ตามเข็มนาฬิกานะครับ จนสุดเลย เดี๋ยวดูว่าจะมืดแค่ไหนครับ เราจะเห็นว่าเป็นจุดจุดเล็กนิดเดียวนะครับ ก็ทำให้เรา สามารถที่จะเล็งลวดเชื่อมได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าโอ้ยมันมันมืดไปหน่อย เราก็ถอยกลับมาในตำแหน่งกลางๆนะครับ สายตาแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันก็ปรับในตำแหน่งที่ท่านผู้ชมเห็นว่าเหมาะสม การปรับความมืดเนี่ยนอกจากจะขึ้นอยู่กับ สายตาของแต่ละคนว่าพอใจในความมืดความสว่างแค่ไหนเนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยก็คือเรื่องของเครื่องเชื่อมครับ เราปรับเครื่องเชื่อมในตำแหน่งไฟ อ่อนหรือว่าตำแหน่งไฟแรงก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จุดสีขาวที่อยู่ใต้ปุ่ม test นี้เป็น แอล อี ดี เป็นไฟเตือนจะเปลี่ยนมาเป็นสีแดงเมื่อแบตเตอรี่อ่อน ปุ่มที่อยู่ถัดจากปุ่ม test มานะครับ เขียนว่า Delay แล้วก็มี Max Min นะครับ ปุ่มนี้เนี่ย มีไว้เพื่อปรับหน่วงเวลา Delay Time หรือว่าความหน่วงมันมีความสำคัญตรงที่ว่าบางครั้งนะครับปลายลวดเชื่อมเราแค่ไปแตะสัมผัสแล้วเวลาเราเชื่อมนะครับแสงไฟอาจจะออกมาไม่สม่ำเสมอเป็นช่วงๆตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ในนี้นะครับเข้าใจว่าเราหยุดเชื่อมแล้ว ก็สลับเปลี่ยนจากใสเป็นมืดบ่อยครั้งตลอดเวลามันทำให้สายตาเรารู้สึกรำคาญรู้สึกว่า บางทีถึงขั้นปวดตาได้นะครับ อย่างเช่นเวลาเราดูหนังในโรงหนังนะครับมืดๆอยู่แล้วก็มาเจอแสงจ้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เราสามารถชดเชยโดยการปรับ delay นะครับให้มากหรือให้น้อย ปรับปุ่ม delay time ในตำแหน่งที่ต่ำสุด เห็นไหมครับว่าพอผมหยุดเชื่อมนะครับ กระจกก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ delay time แต่เชื่อมปุ๊บ มันก็เปลี่ยนเป็นสีดำหยุดหยุดเชื่อมเปลี่ยนทันที ต่อไปปรับปุ่ม delay time ในตำแหน่งที่ สูงสุด หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ พอผมหยุดเชื่อมเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักประมาณสองวินาที ถึงจะ เปลี่ยนจากกระจกดำมาเป็นกระจกใสนะครับ นี่พอผมหยุดเชื่อมนะครับจะจะไม่เปลี่ยนทันทีทันใดนะครับนั่นคือปุ่ม delay time แต่ว่าถ้า delay time ที่มากเกินไปเนี่ย มันทำให้เรารู้สึก รำคาญได้เช่นเดียวกันนะครับคือพอเราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยเรายกปลายลวดเชื่อมออกแสงไฟดับแต่กระจกยังมืดดำอยู่ เราต้องรอหนึ่งวินาทีหรือมากกว่าหนึ่งวินาทีมันก็เสียจังหวะจะเปลี่ยนลวดเชื่อมหรือว่าจะทำอย่างอื่นมันก็รู้สึกติดติดขัดขัดก็เลือกปรับให้เหมาะสมเบื้องต้นก็ลองปรับไว้ตรงกลางก่อนนะครับตรงขีดกลางแล้วก็ลองเชื่อมดูว่าท่านพอใจแล้วหรือยังแล้วจากนั้นค่อยปรับแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอีกปุ่มที่อยู่ข้างๆนะครับเป็นปุ่มที่เขียนว่า sensitivity ก็คือเป็นความไวความเข้มของแสงแค่ไหนที่เซ็นเซอร์จะสั่งให้วงจรมาเปลี่ยน จากกระจกใสเป็นกระจกดำนะครับ มองผ่านกระจกท่านผู้ชมเห็นปากกานะครับทีนี้ผมทำการเลื่อนเอา เอาสิ่งที่สะท้อนแสงนะครับก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้นะครับ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้มันได้เปลี่ยนจากกระจกใสเป็นกระจกสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าผมเอาคอมพิวเตอร์ผมออกไป กลับมาเห็นเหมือนเดิมนะครับนั่นเพราะว่ามันมีความไวในการรับรู้แสงสว่าง มากนะครับ ซึ่งบางครั้งเราไม่ได้ต้องการมากถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้มัน เปลี่ยนเป็นกระจกดำต่อเมื่อเราเชื่อมเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าแค่พอมีแสงสว่างอะไรที่สะท้อนเข้ามานิดหน่อยนะครับก็เปลี่ยน ถ้าผมปรับให้ต่ำลง นี่คราวนี้จะเห็นว่า ผมเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเข้ามาใกล้ๆ ซึ่งเป็นการสะท้อนแสงเข้ามานะครับก็ไม่เกิด การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีเราใช้งาน ตรงนอกบ้านนะครับและมีแสงของดวงอาทิตย์อาจจะสะท้อนมาใกล้ๆนะครับก็ทำให้ตัวเซ็นเซอร์เข้าใจว่าเราเชื่อมแล้วก็เปลี่ยนจากกระจกใสเป็นกระจกดำอันนั้นเราก็สามารถแก้ได้นะครับโดยการปรับปุ่มความไวนี่นะครับลองปรับดูว่าแค่ไหนท่านจะพอใจ ส่วนสองปุ่มตรงนี้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับพอหมุนเนี่ยมันก็จะมี เห็นแบตเตอรี่นะครับเป็นไซส์ขนาด ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง อันนี้ ขึ้นอยู่กับว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนเขาใช้อะไรนะครับแต่ว่า ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นี่หาได้ตาม ร้านขายแบตเตอรี่ทั่วไปครับในห้างก็มีนะครับ อของรุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันใช้ถ่านแบบนี้หรือว่าแบตเตอรี่แบบนี้สองก้อนร่วมกับโซลาร์เซลล์ ที่อยู่ด้านหน้าแต่ว่า ผมใช้มาปีครึ่งแล้วนะครับ ไม่เคยต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย เพราะว่ามันใช้พลังงานส่วนใหญ่น่าจะมาจากโซลาร์เซลล์ อันนี้เนี่ยมีไว้ให้เกิดความเสถียรภาพหรือว่าให้ทำงานได้ในทุกสภาวะแสงนั่นเองนะครับ หน้ากากเชื่อมออโต้นอกจากจะ ทำให้เราทำงานสบายขึ้น คือเราสวมไว้แล้วก็ทำงานสองมือนะครับ เวลาเชื่อมก็สามารถ control ระยะของลวดเชื่อมได้แม่นยำมากขึ้นเนี่ย ยังมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องอันตรายของแสงที่จะผ่านเข้ามาสู่ดวงตาของเรานะครับ ถ้าเราใช้ หน้ากากเชื่อมแบบดั้งเดิมนะครับ ก็เราต้องคอยเอามาบังบางครั้งเนี่ยนะครับ เวลาผมเชื่อมเนี่ย ผมก็จะเอาลวดเชื่อมมาอยู่ใกล้กับงานก่อน แต่ว่ามือผมบางทีมัน control อยู่มันสั่น มันไปโดน กับเหล็ก แล้วก็มีประกายไฟออกมา แสงก็เข้าตาผม ในขณะที่ผมยังไม่ได้เอาหน้ากากมาบังนะครับ แสงที่เข้าตาพอโดนบ่อยๆ มันก็ทำให้ตาเรามืดมัวได้นะครับ และก็ยังมีอันตรายของรังสี รังสีของแสงเชื่อมนะครับ จะทำให้เราแสบตาในวันรุ่งขึ้น หน้าตาหรือคอส่วนที่ไม่ได้การปกป้องนะครับ ก็จะปวดแสบปวดร้อน เพราะฉะนั้นหน้ากากเชื่อมที่เป็นแบบออโต้ แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถมาลดปัญหาเหล่านี้ได้ ถึงแม้วันนี้ผมใช้หน้ากากเชื่อมยี่ห้อ Total รุ่น tsp เก้าหนึ่งศูนย์สาม มาประกอบในการสาธิตในการบรรยายนะครับ แต่ก็เชื่อว่าหลักการนี้วิธีการนี้ก็ใช้กับหน้ากากเชื่อมแบบออโต้รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันพื้นฐานเช่นการปรับระดับความมืดดำ การ ปรับเวลาหน่วงนะครับ แล้วก็การปรับความไวของเซ็นเซอร์ในการรับแสงเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่หน้ากากเชื่อมทุกยี่ห้อทุกรุ่น ก็มีอยู่แล้วนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลัง จะตัดสินใจซื้อ หน้ากากเชื่อมที่เป็นออโต้แบบนี้ หรือว่ามีอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ศึกษาลองปรับแต่งต่างๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ